ก็หลังจากฉีดแล้วห้ามยุ่งตัดหญ้าห้าม
ใช่ฮะเพราะว่าเราตัด
เก็บแขนงห้ามอะไรอีกห้ามตัดหญ้าห้ามเก็บแขนงห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น มีห้ามอะไรอีกไหมที่ว่า
ไม่ เลยฮะมีแค่ตัดแขนงกับตัดหญ้าเองคือว่าตัดหญ้าปุ๊บอะหลักมันขาด
ค่ะ
อ๋
อ่า
อ
แค่นั้นเองคือมันจะให้ต้นพืชที่เขาตัดปุ๊บอะไม่มีท่อน้ำออกไงเราไม่อยากให้ยุ่งกับเขา
อืม
เพราะเราฉีดไปแล้วอะเราอยากให้อยู่ในต้นก่อนควบคุมไว้ก่อน
ก็คือสารต้องเก็บไว้เลยควบคุมไว้
เก็บไว้ก่อนควบคุม
อ่ะหลังจากที่มีข้อห้ามแล้วแล้วข้อที่ต้องทำล่ะพี่
ก็พอเราได้เดือนหนึ่งก่อน
พ่น พ่นยาปกติใช่ไหม
ใช่สมมติว่าเราทำสารไปแล้วก็สะสมหันไปเรื่อย10 วันครั้งเหมือนกัน
สะสมหมายถึงว่าฉีดใบ
ฉีดไว้อย่างเดียว
ฉีดใบนี่คือยังไม่เกี่ยวกับเรื่องฉีดท้องกิ่ง
อย่าง
อย่างคนละขั้นตอนนะ FC นะ
คนละอย่างฮะสะสม
ฉีดใบก็คือถ้าเป็นของเราไอไนโตรแพนพวกนี้เหรอ
ใช่ใช่
ฉีดไปเรื่อยมาลงแมลง
ใช่ก็แมลงทั่วไปก็กันเพลี้ย
กันเพี้ยไป
ใช่กินใบ
กินใบ
พอหน้าแล้งจริงก็เพลี้ยลายแดงเข้าก็ต้องฉีดลายแดงด้วยกันใบร่วง
อ๋อ อันนั้นคุณแม่ก็ต้องมาสังเกตการ
ค่ะ
ว่ามีอะไรเข้ามาเยี่ยมแปลงเรา
ใช่ใช่
ค่ะ
เราก็ต้อนรับให้ถูกต้อง
อืม
อาคันตุกะ
ค่ะ
ใช่คือเราต้องทำแบบนั้นนะ
โอ้โห ต้องเดินดูทุก
อ่า
เช้าเย็นเลยเนี่ยอ่า
อ๋อ
ขี่รถดูทุกเช้าทุกตอนเย็นเย็นตอนเช้าเนี่ยมันจะมีอาการ
แล้วก็เราฉีดเก็บไปเรื่อยๆประมาณกี่วันนะพี่เราถึงจะไปยุ่งอะไร
ประมาณหนึ่งเดือน
อีกขั้นตอนใหม่อย่างเงี้ยนะ
หนึ่งเดือนแล้วผมจะเปิดตาดอก
1 เดือน
ใช่
เปิดตาดอกก็คือวิธีการคือยังไงพี่
ฉีดท้องกิ่งอย่างเดียว
ฉีดท้องกิ่ง
อย่างเดียวฉีดท้องกิ่งทำกิ่งที่เราก็จะเอาดอกอะฉีดนะฉีดปุ๊บนี่เลยฉีดท้องกิ่งอย่างเดียว
อ่า ที่ท้องกิ่ง
เอาอะไรมาฉีดมันพี่
ผมก็ ใช่ผมพูดผมยัง
สารมหัศจรรย์
<laughs>
เดี๋ยวค่อยตอนฉีดค่อยบอกว่าฉีดอะไร
ก็ ใช่
<laughs> มันจะมีสารมหัศจรรย์
ฉีดได้ดอกดก
ดอกดก
บางคนเขาก็
ลูกดกด้วย
ลูกโดกลูกโดก
แม่มันต้องเอาดอกก่อนดอกมาก่อน
ลูกดก
ก็คือเขาจะเรียกว่าฉีดกระตุ้นกระตุกเปิดตาดอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เขาเรียกเปิดตาดอก
อ๋อเราก็ทำเหมือนเขาด้วยเหมือนกัน
ทำเหมือนกันเหมือนกันทุกคนแล้วว่าคนแต่คุณจะใช้สารตัวไหนมาเปิดตาดอก แต่แนวทางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
คือพี่บรรจงหมายถึงว่า30 วันเนี่ยเริ่มฉีด ไม่เกี่ยวกับว่ามันมีฟอร์มตามมาแล้ว
ไม่ผมไม่เอาเลยผมรอทีเดียวเลยจบฉีดทีเดียว
อ๋อ
ไม่ต้องมาดูว่ามันออก
อืม
มันมาไม่มา
ไม่ดู
เราพูดตาฉีดไปก่อน
<laughs> พอครบกำหนดเปิดเดี๋ยวผมเปิดเลย
อ๋อ
เราเปิดทิ้งก่อนว่าสัก7 วันมาดูมันมาได้มามากอะน้อย
มาไหม
มาน้อยซ้ำไหม
อื
อ๋
ถึง
ม
อ
ทั้งดอกนี่เต็มกิ่งแล้วค่อยพอใจก็หยุดไม่ต้องเปิด
อ๋อมันซ้ำได้ใช่ไหม
ได้หมดได้หมดแม่
อ๋อ
อ้าวโดยค่าเฉลี่ยสมมุติว่าถ้ามันต้องซ้ำมันกี่วันซ้ำเรา
ได้
เมื่อเราต้องเราพ่น10 วันเนี่ยเรามาดู7 วันมาดูก่อนแรงน้อยเราก็7 วันซ้ำก็ได้
อ่า
ได้หมดแหละเราต้องการเราด่วนใจร้อนแรงน้อยปุ๊บเปิดใหม่
อ่า
ให้มันพรั่งพรูออกมา
ใช่ใช่ให้มันเต็มเลยหมดแล้วเรามาเลือกเอา
เนี่ยนักเรียนใหม่นักเรียนใหม่
นักเรียนใหม่
ใช่แล้วเรามาเลือกเอาแม่เรามาเลือกเอา
อ่า
ทีนี้พอดอกมาก็จะเป็นอีกเรื่องนะ
ใช่
การดูแลดอก
การดูแลอีก
อ่ะ
อ่า
ทีนี้เดี๋ยวเราถอยกลับมานิดนึงคุณแม่ หลังจากทำสารระบบน้ำเป็นไงพี่การให้น้ำ
ก็ ของแม่เนี่ยว่า แม่กี่วันนะเมื่อก่อนที่ว่าฝนแรงกี่วันให้อ่ะ
เมื่อก่อนน่ะ
เมื่อก่อนที่ทำอ่ะเมื่อ
วันเว้นวัน
ไม่ใช่ฝนแรงอ่ะฝนแรงเมื่อสั่งลมเบ้าลงอะไรเงี้ยแรงมากี่วันแม่ถึงให้น้ำแรงมากี่วัน
อ๋อฝนแรง ก็ไม่ได้มีกำหนดนะสมัยก่อนเรายังไม่ได้เอาลูกมันเราเพียงแต่เห็นว่า เราพื้นเราแห้งเราก็ให้เลยงี้ไงแต่นี่
อืม
ก็ได้แม่ก็ได้แม่ดูว่ามันดูแล้วมันแลแห้งก็ให้ได้
ว่าระบบ เรื่องการน้ำเนี่ยคือเรายังก็ไม่รู้ว่า วางระหว่างที่ทำสารไปแล้วจะให้ช่วงไหนตอนไหน
มันเหมือนกันหมดแม่มันเหมือนกันหมดอะเหมือนตอนที่แม่ทำตั้งที่แรกอะตอนว่า
ฮะ
ยังสาวอยู่เหมือนกัน
ฮะ
ถ้าดูว่ามันแลแห้งมันก็ให้น้ำเหมือนกันแต่ว่าเราจะเพิ่งให้เยอะ
ค่ะ <clears throat> เพราะว่าที่เขาเนี่ยเขาจะแห้งเร็ว
มันแห้งเร็วกว่าของแม่
ใช่ใช่
ฮะแห้ง
เนี่ย
ใช่
เร็ว
แล้วแม่ก็ไม่ต้องให้เยอะให้ช่วยๆก่อนจนทั้งดอกพอใจก่อนค่อยเติมน้ำ ใช่ถ้าเราให้น้ำเร็วไปเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้ไง
อ๋อ ใช่ใช่
เป็นแขนงหมด
มันจะมาเป็นใบ
ใช่เป็นแขนงหมดไม่เป็นดอก
เป็นใบ
อ๋อทีนี้พี่บรรจงหมายถึงว่าคุณแม่ในช่วงหลังฉีดสาร
ใช่
เคยให้น้ำยังไง ก็ให้ไปก่อน
ให้ไปก่อน
หรืออะไรที่เขาบอกว่าต้องกักน้ำกี่วันมันจะไปกักช่วงไหน
อืม
ก็ช่วงแรกแหละ
ช่วงแรก
ใช่
หมายถึง
ช่วงก่อนให้น้ำมันน่ะของผมเนี่ยที่ผมทำอ่ะเรารู้เลยว่า7 วัน 10 วัน ก็ต้องให้แล้ว
อืม
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยว FC เอาใหม่หมายถึงว่าหลังฉีดสารเนี่ยเราจะกักโศก
ใช่
7 ถึง 10 วัน
ใช่
แล้วแต่ว่า
พื้นที่ใคร
พื้นที่ของใครพื้นที่มัน
พื้นที่ ฮะฮะ
ใช่
แห้งไม่เหมือนกัน
ฮะ
หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มให้น้ำปกติ
ปกติตอนเมื่อดอกมาเต็มแล้ว
ต้องสังเกตไหมว่าใบเริ่มขาดน้ำเริ่ม
บางคนเขาก็ดูใบนะว่าตอนช่วง บ่ายๆดูใบมันหูไหม
อ๋อสังเกตใบด้วย
อืม
ใช่บางคนเขาก็สังเกตใบว่าตอนช่วงบ่ายใบจะออกเป็นหูหูแล้วคืออันนั้น
ก็จะเริ่มอัดน้ำ
ใช่เริ่มให้น้ำแล้วเริ่มให้น้ำ
ก็โดยเฉลี่ย 7 ถึง 10 วันนะ FC ก็ไปดูแปลงเอาเอง
ใช่ฮะเริ่มจะ
ฮะ
แปลงใครแปลงมัน
แปลงเอาเอง
ฮะ
แล้วการให้น้ำ ให้ปริมาณเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ว่าแล้วแต่ว่าหัวของคุณปริมาณเท่าไหร่ มันมีเทคนิคในการ มี200 300 400 500
ก็คือให้เหมือนเดิมยังไม่ต้องไปกระแทกไปกระเทิกอะไรที่เขาบอก
อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่หัว
ไม่ต้องอ่ะคือให้พยุงให้มันดอกมาก่อน ถ้าดอกมาเต็มเราค่อยว่ากัน
ปกติไอ้แปลงนี้ที่ให้ปกติก็คือให้30 นาที
30 นาทีถ้า
ฮะ
ตอนยังดอกไม่มาแม่ก็ให้น้อยหน่อย
ฮะ
ดูแต่อาการว่าของแม่อาจจะให้ถ้า25คงจะน้อยไปมันที่เขาอาจจะแห้งเร็วก็30ก็ได้
30
30เว้น3 วันวันที่4ให้
อ่า
ประมาณนั้น
อ่า
อ๋อก็อยู่ที่พื้นที่อีกแหละว่าดินคุณแห้ง
ใช่
ช้าแห้งเร็ว
ใช่
ถ้าเราให้เร็วไปเหมือนก็จะให้รัดอะชุ่มฉ่ำเหมือนเดิม ต้องให้อดๆอยาก
แต่แห้งเร็วมากเนาะ
ใช่
อ๋อ
มันเป็นที่
ถ้าสมมุติว่าของแม่ให้30 นาทีเว้น3มาแลแห้งไปกับเว้น2
สอง
แล้วแต่ดูอาการ
สอง
ก็คุณแม่สังเกตเอา
ใช่
แล้วทีนี้วงน้ำอีกแล้วมาอีกแล้ว
ใช่วงน้ำก็
เหมือนเรื่องเยอะเหมือนกันนะ
ห้า
วงน้ำว่าสมมุติว่า
ทุเรียนเนี่ย
ใช่
แม่ไม่ต้องการผมจะให้แม่ทำไม่ต้องตีไปนี่คือให้อยู่ข้างในก่อนเลี้ยงก่อนเลี้ยงน้ำอ่ะให้
วงไง
ฮะ
อยู่ในตรงพุ่มก่อน
ประมาณอย่าเลย
อย่าออกไปปลายใบนู่น
อย่าเลยปลายใบเห็นไหม
ใช่
ฮะ
อันนี้คือช่วง30 วันแรก
ใช่ตรงมีดอกอยู่นี่แหละ
ฮะ ช่วงได้ดอกยัง
ถ้าตอน มีดอกเอง ตอนให้น้ำเรามีดอก
ช่วงมีดอก
ไม่ก็เดี๋ยวเราย้อนตรงนี้ว่า ช่วงยังทำสารอยู่ในช่วง30วันแรก
อ่า
ที่พี่บรรจงบอกว่าหลังจาก 7-10 วันเราเริ่มโชยน้ำแล้ว
ใช่
โชยน้ำเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องวงน้ำด้วยไหม
ก็เกี่ยวเราไม่ต้องการ
ตีในตี
ที่ใน
นอกตีในนะ FC ช่วงตาดอกยังไม่มาเนี่ย
ใช่แต่
ตีใน
อืม
ส่วนมากนะของผมที่ทำในทำสารน่ะของผมไม่ต้องให้น้ำเพราะว่าเราทำ ผลยังมีอยู่
อ๋อทั้งเดือนเลย
ใช่
หมายถึงว่าฤดูที่ทำสารน่ะ
ที่ผมทำ
อืม
ส่วนใหญ่มันจะมีฝนตกสลับมา
ตลอดว่า5 วัน 10 วันหรือ3 วันตกเนี่ยเขาตกมาตลอด ผมไม่ต้องให้
เราไม่เคยเปิดน้ำเลย
ไม่เคยเปิดเลย
อ่า
อ๋อ แต่พูดเผื่อทางอีสานไว้หน่อย
มือบางคนที่ทำล่าๆไงทำล่า
ใช่
บางคนเขาไม่อยู่ช่วงฝนตกไงแม่
ใช่
ใช่
ก็ต้องให้น้ำเป็นปกติ
ปกติแต่
แต่ไม่ต้องตีกว้าง
อืม
ใช่ตีในทรงพุ่ม
จนกว่าจะออกดอกเหรอ
ใช่ต้องออกดอก
อ๋อ
แต่เราจะให้เยอะให้พอประทังประทังไว้ คือไม่ให้งานไม่ให้รัดอ่ะให้ง่ายไม่ให้รัดอ่ะเรามันต้องการว่าชุ่มฉ่ำ
แล้วช่วงไหนที่ว่าเราต้องตีน้ำวงกว้าง
เป็นลูกโตแม่
ลูกใหญ่ใช่ไหม
ใช่เมื่อเราลูกเริ่มสร้างเนื้อปุ๊บเราต้องอัดน้ำแล้ว
อ๋อ อ๋อช่วงระหว่างที่ดอกออก
ดอกกระยาง
ดอกออกนี่เราคือวงในไว้ก่อน
พอ ใช่วงในไว้ก่อน
อ่า
วงในไว้ก่อน
วงในไว้ก่อน
เราไม่ต้องการน้ำเยอะ
เราก็ต้องปรับ
ใช่
เพราะว่าเราต้องปรับตัว
แม่ เปิดสมมติว่าเปิดสองประตูแรงไปก็เปิดสามประตูอะไรเงี้ยเพิ่มประตูเอา
อ่าใช่ใช่
มันก็จะเบาลง
เหมื อนว่าถ้าตีน้ำเยอะดอกมันจะร่วงนะ
ใช่
มันกินมากไปไงมันไม่อยากเอาดอกมันจะกินแขนง
ไหม FC ต้องจับประเด็นให้ดี การที่จะบอกว่าตีน้ำวงกว้างขึ้นเลยนั่นคืออัดเอาลูกโต
ใช่ลูกโตตอนดอกผมก็ให้เพิ่มมาตอนดอกโตอ่ะดอกเท่านิ้วนิ้วเนี่ยผมจะอัดน้ำเลยดอกเป็นมะเขือพวงโตอ่ะ
ช่วงไหน
ผมจะอัดเป็นชั่วโมงแล้ว
อืม
อัดเป็นชั่วโมงแต่ว่าวงอ่ะ
วงนอกเหมือนกัน
อ๋อ
เริ่มอัดน้ำก่อนเลย
ดอกเริ่มใกล้จะบาน
อ่า ใช่ไก่บานมันลูกดอกโตแล้วเราอัดน้ำหน่อยจะโตเร็ว
อืม
เราพอเป็นถังแยกก็ drop ลงมาใหม่
อืม
อ๋อมันก็จะมีเป็นช่วงๆที่จะอัดน้ำ
ใช่เป็นช่วง
อ่า
หมายถึงว่าเราจะให้ช่ออ้วนๆอวบ
ใช่
ใช่
ๆยาวๆย้อยๆออกมา
ให้ดอกอ้วนๆแค่น่ะอ้วนไงดอกโตดี
อันนี้เราสงสัยจะต้องไป ใช้ขีดแล้วก็เขียนอันนี้ช่วงดอก <laughs> เพราะมันเป็นที่เขามันปรับไอ้หัวลำบากเหมือนกัน
แม่ไม่ต้องปรับหัวแม่แม่ก็เปิดไหลประตูเอา
เออ อ่าอ่า
นะสมมติแม่ทำตาเปิดสามประตูแรง
อ่า
เปิดสี่ห้ากัน
เปิดซีเลย
อ่าอ่า
แล้วก็ทิ้งนานช่วง
ใช่แล้ว
ทิ้งเวลาเพิ่ม
อ่า
มันก็เหมือนธรรมดาเปิดไหลอันประตูก็เปิดครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม
อ่า
ต้องการน้ำน้อยไงเออ
ใช่เราก็จากเคยเหวี่ยงเต็มที่เราก็แค่
ใช่อยู่ในทรงพุ่มเนี่ยพอ
อ่าแค่หมุน
เหมือนด็อกแดกด็อกแดกอ่ะเหมือนว่า
อืม
ให้น้ำไม่พอใจอยากให้งั้นนะ
ใช่แบบเออใช่ใช่ใช่
เหมือนเปิดล็อกเพิ่มไง เหมือน
ใช่
พอเปิดล็อกเพิ่มน้ำก็จะหดลงมา
เออ
หดลง
มันก็จะหดวง
เราแล้วเนี่ยเราจะต้องเวลาให้น้ำนี่เราจะต้องคุมตลอดนะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีคนอื่นเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับเฮียเหมือนกัน ทำไมน้ำไม่แรง
ไม่ออกเบียงค่อย
เวียงค่อยอะไรประมาณนี้ไงเดี๋ยวจะดุเด็กอะไรเงี้ย
ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ใช่ แต่เขาเคยให้น้ำสปริงเกอร์เนี่ยแบบเขายัง
เดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ เขาจะไม่เข้าใจช่วง
นี่
ไม่ได้ทำ
นั้น
ก็เอาแบบพุ่งเลยไงเอาพุ่งเลยไง
สารนะเนาะค่ะ ก็เอาแบบกระฉูดเลยพุ่ง
พุ่งหมายความว่า ลูกเราต้องการน้ำมากแล้วต้องการเบ่งลูกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนดอกถ้าออกดอกมาก่อนเราค่อยว่ากันค่อยมาเติมน้ำเรื่อยๆเพิ่มเรื่อย
อืม
ก็อันนี้เป็นแนวทางช่วงทำสารแล้วกัน
ๆใช่
เดี๋ยวช่วงดอกมาเราจะมาเห็นการให้น้ำให้อะไรพวกนี้นะ FC ก็ติดตามคลิปเพิ่มเติม เพราะว่าแปลงคุณแม่เนี่ยเป็นมือใหม่แปลงปีแรกนะ
ค่ะปีแรก
เดี๋ยวเราก็ต้องมาเหมือนทำดูซิมือใหม่เขาเริ่มทำกันยังไงเอาลูกปีแรกทำยังไงกัน
ใช่
ต้องให้บอกตลอดเวลาไง <laughs> คอยบอกว่า
ต้องให้บอกให้สอน <laughs> เอ๊ยยังไงคุณแม่
เพราะตอนนี้ต้องทำแบบนี้นะ
ได้เต็มใจให้สอน
ตอนแรกแม่มาก็งงว่าแม่ก็ไม่เป็นช่วยดูให้หน่อยเถอะมันไม่รัดเลยอะไรเลย
ค่ะ ใช่
นี่จะวงน้ำวงไหนอะ
ก็
ใช่ใช่
วงกลมวงเวียนวง
แล้วถามว่าจะให้สารบอกมาจัดการให้ทั้งหมด
แต่ของโน้ตฉีดได้แล้วแม่ก็ดูแม่แต่อย่าหวานมันจะหวาน12ยังเนาะเดี๋ยวผมเอามาลงทีเดียวพร้อมกันหวานพร้อมกันเลย
ค่ะ ยัง อ่ะ
2 6 2
แล้วสารนี่พร้อมจะ
ฉีดได้เลยแม่ถ้าแม่วางวันไหนแม่ฉีดเลย
ได้ฉีดเลยไหม ไม่มีสารอ่ะ
ถ้าอยากเอาเลยเพราะใบ
เดี๋ยวใส่ปุ๋ยตามนะ
มันพอแล้วแต่ใส่ปุ๋ยตามได้
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยตามได้แม่
ไม่เป็นไร
อ่า
เพราะปุ๋ยมากินไปไม่เป็นไรกินได้หมดได้เวลากินก็มา
อืม
มันเป็น
ของเราหวานปุ๊บกินได้ปั๊บอะทำไมเราไม่
มันเป็นปุ๋ยสะสมอาหารด้วยไง
ใช่
อุ้ยหวานตอน
สะสมการออกดอก
ใช่
เช้านี่ หวานตอนเช้านี่ตอนเย็นมาดูได้เลยใบงำใบออกเลยแหละ
โอ้ ปุ๋ยหรืออะไรแม่
ตอนเช้าฝนตกมาดูว่าใบดำปุ๊บเลยว่า
อ้าวเด้อ ของเขาดีจริงสิงห์ใหญ่เนี่ยเขาดีจริงเอาไปดูมะเขือมะเขือก็เริ่มออกดอกตกดอกก็ใช้
เหรอ
วัน
หมด
อ๋อ
นั้นน่ะของ
เลยค่ะ
แต่ว่าผิวกิ่งสวยแล้วนะ
กิ่งเริ่มดีแล้วเริ่มสดใสเริ่ม
อยากให้กล้องเข้ามา
ค่ะ
สดชื่น
ใกล้นิดนึงเนี่ยผิวสวย
ค่ะ
เนี่ยเริ่มสดชื่นแล้วไง
ใช่
นี่ขยายแล้วนะ
ขยายแล้ว
เนี่ยกิ่งเขาขยาย
ค่ะ
เนี่ยมองเปลือกก็รู้แล้วขยายเพียบเลย
ค่ะ
กิ่งแตกแล้ว
ใช่
เนี่ยเริ่มดันตะไคร่เก่าออก
ใช่เริ่มนั่นเลยเริ่มแตกเริ่มดีเลย
<chuckles> ใช่แล้วดูต้นลำต้นเขาไง
เนี่ย
เนี่ย
ต้นเริ่มแตกกันนะ
เชื่อไหมทุกครั้งเนี่ย ที่พ่นไปชุดเนี้ยคือเหมือนกับ แผลก็หายหมดเลยนะปกติอ่ะมันจะ มีน้ำออก เดี๋ยวนี้เดินหาตรงไหนก็ไม่ค่อยมีละน้ำที่ว่าเป็นน้ำอ่ะ
ของแม่ถ้าโตไปเป็นลูกนี่สวยดีกันนะ
ค่ะ เนี่ย ไม่มีละ
แขนนิ่งนั่งหรือว่า
แผลจะแห้งหมดเลยทั้งต้นน่ะที่พ่นไปอ่ะ ไม่งั้นนี่มองไปตรงไหนก็โอ้โห
น้ำพูดดิ
น้ำ
ใช่
ไหลออกมาค่ะ
น้ำไหลออก
น้ำมันจะไหลออกต้น
เริ่มรัดแล้วเริ่มแตก
ค่ะ
ต้นมันเริ่มแตกแล้ว
ใช่
ขยายต้น ขยายต้นขยายกิ่ง
มาได้ถูกทางละ <chuckles>
คือถ้าแม่อยู่ในแนวทางผมตลอดรับรองแม่ได้เงินเยอะแล้วก็ต้นก็ไม่ป่วยไม่ตาย
ค่ะ
นี่ให้
อย่าแบบว่าอย่าไปแฝงใครมาเฮ้ยเพื่อนมึงลองดูของกูบ้างสิเงี้ยยังไม่ได้แม่นะ
ไม่ <chuckles>
ตามแบบเพื่อน
<laughs>
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ผมมาดูแลขนาดนี้แล้วแม่ยังไปเฝอย่างอื่นมานี่ปวดเลยนะ
ขนาด ค่ะ <chuckles> ใช่ ขนาด <coughs> ขนาดก็บอกมีอาจารย์มาโดดดูละ อืม
จันจงนะ
ก็บอกไม่เลอะ
คนอื่นเขามาดูไงว่าเขาอยากมาก็ถามแม่จะมาให้เขามาดูไหมเงี้ยแม่บอก
<chuckles>
มีคนมาดูให้แล้วแม่ว่างั้นผมว่า
มีคนมาดูให้แล้ว
ก็เดี๋ยว
มัน
FC เนาะเดี๋ยวเรามาติดตามแปลงคุณแม่ช่วง
นะฮะเดี๋ยวตอน
ทำสารไปแล้ว
ค่อยดูจริงว่ามันยัง
อากการต้นจะเป็นยังไงฟอร์มตาดอกจะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ฮะเดี๋ยวค่อยมาติดตามกัน
ตามไปคุณแม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยว วันนี้อากาศแรงมาก
ใช่
คงจะเดินขึ้นไปไม่ถึงจุดสูงสุดของแปลง
อยากไปดูไหมอยากไปดูไหมเนี่ยหน่อยถึงเนี่ย
เราเคยเดินถึงสักทียัง
เนี่ยยังนี่
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยเลยค่ะอันนี้สูงสุดแล้วค่ะอันนี้สูงสุด
ยังเนี่ย เนี่ยได้ไปได้ เนี่ย
มันมีกี่ชั้นแม่
อันนี้แม่เนี่ยอันนี้สวยดิอันนี้
ทั้งหมด 28 29 ชั้น
นี่ยังอยู่ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยผม
เอา FC เดี๋ยวไปสัก2ชั้นเราไปดูกัน
ไปแล้ว อยากดูชั้นนู้นน่ะมันยังไงมั่งอ่ะชั้นใหญ่อ่ะ
ไปดูดิสวยจริงเปล่าแม่
ถ้ายิ่งขึ้นข้างบนเนี่ยยิ่งใหญ่นะ
ไป
เลยยิ่งข้างบนอย่างนี้ไป
ค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่
FC